I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้า R15 ของพ่อค้านี่เองนะครับผมที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ไปนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาจบมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับเป็น Bi-LED นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะครับในคลิปที่พ่อค้าพูดถึงนะครับเกี่ยวกับปัญหาของเจ้า R15 คันนี้นะครับคือรถเนี่ย ใช้งานอยู่ปกติติดโปรเจคเตอร์มา 4-5 ปีไม่เคยมีปัญหานะครับพอไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม แบตเดิมเนี่ยยังใช้ได้นะครับแต่ว่าเอารถไปซ่อมอย่างอื่นแล้วเขาแจ้งว่าแบตควรเปลี่ยนแล้วนะครับอายุการใช้งานมันยาวเกินไป นะครับก็คือใช้มาหลายปีแล้วนะครับช่างแจ้งมาให้เปลี่ยนพอเปลี่ยนแบตมามีปัญหาเลยนะครับผมไฟไม่พอนะครับสตาร์ทไม่ติดอยู่เรื่อยนะครับก็แก้ปัญหาจบแล้วนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไปอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นปัญหาที่แบตแต่ร้านไม่รับผิดชอบให้จะไม่พูดนะว่าเป็นร้านไหนนะครับผมเอาเป็นว่าร้านใหญ่ร้านหนึ่งแถวๆหนองค้อนะครับผมใกล้ๆบ้านเก่าพ่อค้านะครับผม ตัวนี้นะครับพ่อค้าติดตั้งอะไรไปนะครับติดตั้งเป็น Bi-LED นะครับ GTR Premium Bi-LED 2.5 นิ้ว นะครับผมแบบนี้เลยวงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุด Devil Eye ใหม่เป็นสีแดงนะครับตัวเก่าเนี่ยชุดเก่าเนี่ยของพ่อค้าเนี่ย เป็น ไบซีนอนนะครับผมแล้วก็วงแหวนเนี่ยเป็นสีเขียวน้ำเงินนะครับเลย Devil Eye สีน้ำเงิน แล้วก็มี Daylight Bar ด้วยนะครับใครที่ติดตามพ่อค้าอยู่ก็อาจจะจำได้ชุดนั้นพ่อค้าขายไปแล้วนะครับในทั้งชุดเลยนะครับในราคา 2,500 บาทถือว่าถูกมากๆนะครับผม เรามาดูนะครับเจ้าตัวนี้พ่อค้าติดตั้งไปเป็นยังไง นะครับก็จะมี วัดโวลต์นะครับ ของเดิมนะครับก็ยกมาด้วยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ติดกาวสองหน้านะห้อยตรงเตงเลยเดี๋ยวค่อยติดกาวสองหน้าอีกทีนึงครับจะอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็สวิตช์ใช้งานเหมือนเดิมนะครับผมวงแหวน
แตกมาเหม็นยัง
นะครับเปิดวงแหวนนะครับก็จะมีไฟโชว์ที่สวิตช์ด้วยนะครับว่าเราเปิดวงแหวนอยู่นะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ Devil Eye เป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ ช่ำๆนะครับหล่อๆเลยนะครับสเต็ปนี้ใครอยากได้เหมือนพ่อค้าก็จัดไปนะครับผมอาจจะ ราคาจะดุหน่อยนะครับผมเพราะว่าพ่อค้าจัดชุดเต็มเลยนะครับ R15 รอบนี้คือเอาให้จบนะครับหรือครั้งเดียวเอาให้จบเลยคือคงจะไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ มีการเปลี่ยนนะครับผม ตัวชุดตรงนี้นะครับปกติมันจะเป็นไฟหรี่เนาะ R15 ตัวนี้พ่อค้าเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวไปแล้วนะครับผม ก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้เลย ตัวนี้เป็น 2.5 นิ้วนะครับใส่ R15 จะเต็มโคมพอดีนะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ได้ใส่ครอบหน้าเนี่ยมันก็จะเห็นเต็มๆใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่ารถพ่อค้ามันจะมีครอบหน้า2ชั้นเนาะ R3 แล้วตามด้วย R6 ทีนึงมันก็จะทำให้ตาดู ตีๆลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับตัวนี้ สเต็ปนี้เลยนะครับเปลี่ยนตัวไฟเลี้ยวใหม่เรียบร้อยนะไฟเลี้ยวพ่อค้าเนี่ยปกติมันขาดนะครับผมก็แล้วมันมี <coughs> มี daylight เส้นที่เป็นไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะครับพ่อค้าก็เลยไม่ได้สนใจมัน แต่ตอนนี้ถอดออกนะครับ daylight เพราะว่าใส่ 2.5 นิ้วนะครับมันจะใส่ daylight ไม่สวยนะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์มันค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับผมก็เลยขายไปเลยทั้งชุดเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากได้ step เหมือนพ่อค้าตัวนี้นะครับชุดโปรเจคเตอร์เนี่ยตัว GTR นะครับพรีเมียม 2.5 เนี่ยจะอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ Devil Eye ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,500 บาท นะครับผมแล้วก็จะมีค่าติดตั้งนะครับถ้าเป็น R15 เนี่ยเอามาติดตั้งจบที่ร้านเนี่ยก็จะอยู่อีก 1,500 บาทนะครับผมอันนี้แจ้งรายละเอียดเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะซื้อไปติดตั้งเองก็ 6,900 บาทเอา Devil Eye ด้วยก็เพิ่มอีก 1,500 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูไฟหน้ากันนะครับ โอเคครับผมอันนี้ไฟหน้าที่ระยะ 7.5 เมตรนะครับอันนี้พ่อค้าต้องให้แฟนพ่อค้าซ้อนด้วยนะเพราะว่ารถพ่อค้านะครับจะใช้ แบบมีคนซ้อนเป็นหลักและ R15 เนี่ยคนซ้อนเนี่ยมีผลมากๆนะครับหน้ามันจะเชิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันเป็นรถที่ท้ายโด่งนะครับแล้วก็โช้คค่อนข้างนิ่มนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกท้ายโด่งจริงแต่เป็นตัวพันอะไรพวกนี้มันก็จะแข็งกว่านะครับอย่าง R15 มันแค่150 cc นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแฟนพ่อค้าลงเนี่ยไฟหน้าจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะครับมันก็จะ ต้องปรับแบบเอาตามหลักการที่เราใช้งานจริงนะครับแล้วอันนี้พ่อค้าเนี่ยต้องติดเครื่องไว้นะครับเพราะว่า บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้จะไม่แนะนำให้ เปิดไฟโดยที่ไม่ติดเครื่องนะครับแนะนำให้ติดเครื่องก่อนนะครับให้มีการชาร์จไฟเข้าไปเพราะว่าตัวนี้จะกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็น full 35 วัตต์นะครับคือจะเป็น 35 วัตต์เต็มจริงๆนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผมไฟสูงครับต่ำครับสูงครับ ต่ำครับสูงครับเห็นไหมครับไฟสูงเนี่ยพุ่งๆแจ่มๆเลยนะไฟต่ำก็ประมาณนี้เลยนะครับคือ Cutoff เนี่ยคมเป็นเส้นเลยนะครับตัดขึ้นเป็น blue effect ชัดเจนนะครับแสงลงพื้นเยอะมากๆนะครับตัวนี้เป็นการรีวิวแบบระยะ 7.5 เมตรนะครับผ่านทางป้ายตั้งไฟนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่งให้ดูตอนกลางคืนคืนนี้ทีหนึ่งนะครับว่า แสงเวลาวิ่งบนถนนจริงเนี่ยมันเป็นยังไงครับผม โอเคครับผมตรงนี้ก็อยู่ตรงที่หน้าร้านพ่อค้าเลยนะครับสังเกตดูนะครับแสงไฟที่หน้ารถที่ตกลงพื้นเนี่ยสว่างเข้มมากๆนะครับตัดแสงเหลืองของ ไฟถนนได้ชัดเจนนะครับไฟสูงเนี่ยคือแบบ โหส่องสูงมากๆนะครับแต่ไฟต่ำสังเกตดูนะครับแสงจะลงพื้นอย่างเดียวนะครับจะไม่ไปแยงตาใครเลยนะครับนี่สังเกตดูนะครับเราจะเห็นคัทออฟเลยนะครับ ตัวนี้คือระยะแสงเนี่ยพ่อค้าต้องปรับเผื่อนะเพราะว่าอย่างที่พ่อค้าบอกเลยว่า R15 เนี่ยมันเป็นรถที่ท้ายค่อนข้างสูงนะครับแล้วเวลาที่ ตกหลุมหรืออะไรเงี้ยที่มันกระแทกเนี่ยมันจะค่อนข้างเชิดขึ้นนะครับผมมันจะทำให้แสงเนี่ยไปส่องตาเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขับคนเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะปรับระยะไฟได้ค่อนข้างไกลกว่านี้นะครับเพราะว่าแสงของโปรเจคเตอร์เนี่ยมันเหลือๆเลยมันสามารถที่จะพุ่งไปได้อีกนะครับนี่ สังเกตดูนะครับผมเราวิ่งมาอย่างเงี้ยคือมันตัดแสงเหลืองของไฟถนนได้แบบชัดเจนมากๆนะครับ เห็นหลุมเห็นอะไรชัดเจนนะครับคือไฟขนาดนี้นี่ถ้าวิ่งตกหลุมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมแล้วคือตัวนี้นะครับถึงจะเป็น full 35 วัตต์เนี่ยแต่คือ R15 เนี่ยใส่2ดวงนะครับสามารถที่จะเอาอยู่สบายๆนะครับเพียงแต่ว่า ควรที่จะต้อง เปิดไฟหน้าหลังจากที่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับโอเคพ่อค้าก็วิ่งมาให้ดูประมาณนี้นะครับแค่ระยะใกล้ๆตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็จะยูเทิร์นกลับรถกันนะครับตัวนี้ตอนที่พ่อค้ามาที่ทางยูเทิร์นนะครับวิ่งเลาะเกาะกลางมานะครับสังเกตดูนะครับ ตัวนี้คือพ่อค้าพยายามวิ่งให้ชิดฟุตบาทข้างขวาเลยนะเพื่อให้ไฟเนี่ยมันไปหารถฝั่งตรงข้ามดูว่าเขาจะ stop ไฟใส่เราไหมนะครับไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีช็อตฮาๆนิดนึงนะครับสังเกตMSX คันที่กลับรถเมื่อกี้นะครับผมจะมี MSX กลับรถไป นะครับก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ารถเราเนี่ยมันค่อนข้างเป็นรถกระแสนิดนึงนะครับ R15 แต่จริงๆพ่อค้าก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะไม่ใช่วัยรุ่นไม่ใช่แว้นอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่า ก็ มี MSX นะครับจอดรอนะครับจะเล่นกับพ่อค้าซะงั้นนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมคือไฟหน้าเราสว่างนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปแยงตาเขานะรถมาทางเดียวกันนะครับผมมาเจอกันตรงยูเทิร์นนี่เองนะครับเขาก็จอดรออยู่ ก็ไม่รู้ทำไมนะครับตรงนี้เขายูเทิร์นกลับรถไปแล้วนะครับสังเกตดู พ่อค้าก็วิ่งมานะครับเห็น หลุมเห็นอะไรชัดเจนนะครับผมแสงเนี่ยคือพุ่งมากๆและแสงเนี่ยคือกว้างนะครับผมคือเราวิ่งอยู่ชิดซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับแสงมันก็พอที่จะกลืนไปข้างขวาได้พอสมควรเลยสำหรับมอไซค์นะครับผม2ดวงก็จริงแต่ไฟหน้ามันค่อนข้างที่จะอยู่ติดกันนะครับแสงมันจะไม่ได้กว้างเหมือนรถยนต์นะครับตัวนี้ถ้าเอาไปใส่รถยนต์เนี่ยก็แสงจะกว้างกว่านี้นะครับเพราะไฟ2ดวงมันอยู่ห่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับใกล้จะถึงช็อตที่พ่อค้าบอกแล้วนะ พ่อค้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือคิดว่าเราเป็นแว้นเหมือนกันหรือว่าจะอยากจะเล่นกันหน่อยอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ เนี่ย น่าจะใกล้แล้วล่ะนะก็เห็นเขาจอดรอพ่อค้าอยู่นะครับจอดรอเลยนะครับแล้วก็พอพ่อค้าขับผ่านไปเนี่ยโอ้โหซัดป๊อดออกตัวไปเต็มที่เลยจะว่าไฟไปแยงตาเขาก็ไม่น่าเป็นได้นี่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 ครับผม เห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ อันนี้คือ ตอนที่พ่อค้าถ่ายเนี่ยพ่อค้าบันทึกแต่ภาพเลยนะบันทึกแต่วิดีโอเลยแต่ไม่ได้บันทึกเสียง นะครับผมก็เลยมาพากย์เสียงใส่เอาเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ยินนะครับนี่ครับซัดไปแล้วนะครับคือท่อดังมากนะครับผมคือถ้าเกิดมาในคลิปเนี่ยเต็มๆเลยนะครับแต่พ่อค้าปิดการบันทึกเสียงไว้นะครับบันทึกมาแต่วิดีโอแล้วก็มาพากย์เสียงใส่เอาทีหลัง <laughs> มีหันมองด้วยนะครับก็ไม่รู้ทำไมนะครับผมเหมือนอยากจะเล่นด้วยกับ R15 คือรถพ่อค้าไม่แรงครับผมรถไม่แรงรถเน้นแต่งสวยนะครับผมขี่ชิวๆนะครับรถซื้อกับข้าวครับผม สังเกตดูตรงนี้นะครับผม แฟนพอดีแฟนพ่อค้าถือกล้องติดหัวพ่อค้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับสังเกตดูนะครับคัทออฟตัดที่ รถ ข้างหน้าเราเนี่ยแบบชัดเจนเลยนะครับเป็นลำเลยแล้วดูแสงครับผม ที่เห็นขาวๆน่ะคือแสงจากโปรเจคเตอร์พ่อค้านะครับ ส่วนถ้ามองไปทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะเห็นจะมีแสงเหลืองๆนะครับคือไฟหน้าเดิมๆโรงงานปกติ นะครับแสงนี่คือลงพื้นเข้มมากๆนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับจุดนี้คือสี่แยกไฟแดงเขาน้อยนะครับผมถ้าใครที่จะมาร้านพ่อค้าเนี่ยสามารถจะดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสี่แยกไฟแดงเขาน้อยนะครับผมแล้วก็ทางที่จะไปร้านพ่อค้าก็คือทางเดียวกับที่จะไปห้าง CK เลยนะครับคือเลี้ยวมานิดเดียวนะครับก็จะเจอร้านพ่อค้าเลยนะครับนิดแค่ไหนเดี๋ยวดูครับผม จะเห็นจากตรงนี้นะครับว่า ตัวนี้พ่อค้าวิ่งมาจาก CK เพราะฉะนั้นพ่อค้าก็ต้องกลับรถเพื่อจะไปทาง CK ถูกไหมครับ แต่ถ้าลูกค้ามาจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับให้เลี้ยวไปทางที่จะไป CK นะครับ ตัวนี้พ่อค้ารอกลับรถอยู่นะจริงๆไม่กลับเลยก็ได้นะครับแต่ก็ ไม่อยากจะแทรกเขาขึ้นไปนะครับผม นี่ครับ กลับรถมานะครับผมวิ่งมานะครับเราจะเห็นศาลานะครับผมอยู่ซ้ายมือ นี่นะครับร้านพ่อค้าเนี่ยจะอยู่ตรงศาลาเลยนะครับจะมีต้นโพใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับปกติกลางวันเนี่ยจะมีป้ายตั้งอยู่ตรงริมถนนนะครับแต่กลางคืนเนี่ยพ่อค้าจะเก็บป้ายไปแล้ว นี่นะครับผมอันนี้ก็คือที่ร้านของเรา นะครับเป็นไงครับผมแสงเข้มๆจบๆเลยทีเดียว นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากเห็นแสงไปแล้วตอนกลางคืนนะครับมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าตัววงแหวนตัวนี้นะครับผมเป็น SMD นะครับจะมี step หรี่วงแหวนนะครับผมปิดเปิดปิดเปิดนะครับผมแล้วก็แล้วแต่นะกลางคืนเราจะเปิดวงแหวนวิ่งไปด้วยก็ได้หรือว่าเราจะปิดไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เราเปิดไฟหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นวงแหวนเราอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าเรา ตัว Devil Eye นะครับผมเราก็สามารถที่จะเปิดปิดแยกกันได้เช่นกันนะครับ จะเปิดแต่ Devil Eye ก็ได้จะเปิดแต่วงแหวนก็ได้นะครับผมอันนี้ step เนี่ยมันแล้วแต่การต่อนะครับผมของแต่ละร้านเนี่ยอาจจะต่อให้ step ที่แตกต่างกันนะครับของพ่อค้าเองก็ต้องแจ้งด้วยนะครับว่าอยากจะได้แยกได้อะไรแบบไหนมันก็จะมีค่าใช้จ่าย เพิ่มเติมนะครับถ้าเราต้องการที่มันแยกละเอียดมากๆนะครับผมแต่ตัววงแหวนตัวนี้นะครับผมมันเป็น SMD นะเป็นชิปชนิดเดียวกับที่ติดมากับรถเบนซ์รถ BM เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกตินะครับมี Daylight Daytime หรี่แสงในตัวเห็นไหมครับ เวลาเย็นๆโพเพโพเพเนี่ยเราอยากจะให้แสงมันหรี่ลงนะเพราะว่า SMD เนี่ยแสงมันเข้มมากๆเห็นไหมครับ เราอยากจะให้มันหรี่ลงบ้างก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าพ่อค้าแนะนำว่าไม่ให้ปิดไปเลยนะครับจนกว่าเราจะเปิดไฟหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟหรี่เนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ยังมีไฟหรี่ตรงนี้อยู่ก็โอเคครับผมสามารถที่จะปิดได้นะครับโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับชุดที่แล้วก็ ถือว่า ลูกค้าก็เป็น R15 เหมือนกันนะครับซื้อไปเบิกโคมใหม่นะครับแล้วก็เอาชุดของพ่อค้าเนี่ยใส่ไปเลยนะไปติดตั้งกับ รถตัวเองได้เลยนะครับพ่อค้าทำไปให้แบบ ปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับเอาไปติดตั้งได้เลยโอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงนะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ